ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพงพารวยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาหาปู่ สามแปดนะครับ มาตามตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งช่องพงพารวยนะครับ เพราะฉะนั้น มาเบิ่งโชคเบิ่งลาภนำเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดหรือว่าเพิ่นฟันธง เหลือหน่อยหรือหลายส่ำใดก็ ครับตามพงพารวยเบิ่งครับผม
หลักหน่วยแปดกับเก้า
โอ้หลักสิบหลักสิบล่างนี่ปู่ได้หากับหก
เออนี่เด้ ห้ากับหก นี่ก็แปดกับเก้านี่ก็มีสี่คู่ตัว
อืม
<laughs>
เอาพี่น้อง
นี่นี่นี่
หลักสิบห้ากับหกนะคะล่างนะคะอันนี้ปู่บอกคักแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ห้ากับหก หลักหน่วยแปดกับเก้าสี่คู่หัน นี่เดี๋ยวห้าก้อนนั่นนี่ อุ้ยวานออกดูซื้อนี่ ศูนย์สามสามศูนย์
อืม
นี่ นี่เดี๋ยวศูนย์กับหนึ่งนี่สองกับสามเนี่ยเนี่ยศูนย์สามเนี่ยสี่คู่คือเก่าน่ะ
ค่ะ อืมค่ะปู่
นี่เดี๋ยวห้าเจ็ดนี่ก็สี่คู่คือเก่าน่ะ
อืม
นี่
ค่ะปู่
คือห้าเจ็ดนี่
ค่ะ
เนี่ย สามศูนย์ ห้าเจ็ด ศูนย์สาม นี่ก็บ้านนี่ก็ หกเก้าก็
มักหกเก้าสำหรับปู่
โอ้ยมักหกเก้านะปูมักหกเก้าเลย หลังหกเก้าตัวเดียว
ล่างหกเก้าตัวเดียว
โอ้ยมักนี่ที่ครูอยู่แต่ว่ายังมักหกเก้าตัวเดียว
อืม หากับหกมานำกันได้บ่ปู่
มัก เชื่อเลยมา
หลักสิบนี่มานำกันได้บ่ปู่
บ่มาลักสิบ มันลักหน่วยมันบ่ผ่านจากเทียแล้วลักหน่วยเนี่ย
โอ้คือหลักหน่วย สองตัวมาตัวหนึ่ง
หน่วยมันผิดจากเทียแล้วลักหน่วย
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
นี่ลักหน่วยล่างนั่น ยังหันเงากระจายอยู่
โอ
นี่
้
นี่ตัวนี้มันก็มาเข้ากันพอดีเลยนี่อันเห็นบ่
โอ้เห็นว่าชนกันกับตัวนี้เนาะปู่เนาะ
นี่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 บ่เห็นบ่หันศูนย์สามอันนี้ก็ศูนย์สามเนี่ยผู้วานมาดูแถสามศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ
ผู้ก็บอกว่านี่บ่หันบอกมา
โอ้ปู่ว่ามาแล้ว
นี่งวดนี่นี่ นี่เอาไว้ใส่ด้วย
โอ้ค่ะคือว่า
แปดกับเก้านี่เด้ตัวนี้ก็มีแล้ว
หลักหน่วยชนกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มีเท่านั้นแหละนี่มันบ่หลายคู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ ก็สิเป็นแค่ ห้าแปดเนาะปู่
นั่นแหละ
ห้าแปดห้าเก้า หกแปด หกเก้า
นั่นแหละเท่านั้นแหละวงหกเก่าเท่านั้นก็แล้วคนตัว
วงหกเก้าบ่ปู่
โอ้เท่านั้นแหละ
อืม พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเป็นแนวทางนะคะเพื่อมักเพื่อชอบจังจัดจดจัดนะคะ
นี่ ลัก ลักหน่วยบนบัดนี้นี่สามกับเจ็ด นี่
หลักหน่วยบน
สามกับเจ็ด
สามกับเจ็ด
ว่าหันมันมันผ่านแล้วไปเอา ไปรักหน่วยอยู่แล้วเน้นหกเกินบ่เคยพิจารณามันไปรักสิบ
โอ้ นี่เนาะพี่น้องเนาะก็คือปูเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ
โอ้ นั่น นั่นเดียว เนี่ยห้ากับหกเอาหกกูว่าเห็นบ่หัน
แม่นมาถ้าไปหลักสิบเนาะปูเนาะ
โอ้ยบ่เคยพิจารณามึงมึงนะอันนี้ก็ห้ากับหนึ่งเอาห้าเนี่ยมันก็ออกมาเนี่ย
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ว่าพิจารณาบ่เคยพิจารณาว่าเจออะไรอยู่ห้ากับหกเอาหก โอ้ยความจำเอาแล้วยิ่ง
ผัดไปหลักสิบบ่ปู
ฟาดมา
นี่เนาะพี่น้องปูเฮ็ดให้เบิ่งนะคะก็คืองวดที่แล้วปูมั่นใจว่าหกสีมาหลักหน่วยนะคะแต่ว่ามันผันไปหลักสิบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้คือเป็นหลักหน่วยบนแต่ว่างวดนี้นะคะก็ก็คือ
นี่เด้อแน่นอนเด้อเด้อนี่
ค่ะ
สามกับเจ็ดนี่ แน่นอนทั้งนี่ ดีบ่ดีสิออกกันซ้ำ
เออ
สามกับเจ็ดหาใช้เลย
แม่นบ่ปูสิมานำกันบ่ปู
มากันก็ได้
เอาหลัก
พันมักสามคือกัน ใช้มักแปดกับแปดสามแปดเจ็ด
อืมสิบบนได้หยังเนี่ยค่ะปู
เก้านี่มักเก้าเก้าสามเก้าเจ็ด เก้า ยันมาทั้งบนทั้งล่างนั่นนี่
หน่วยบนได้
หาเท่าได้ไปได้นี่
สามกับเจ็ด
สามกับเจ็ดนี่หลักหน่วยบน แล้วหันห้ากับหก
ไปหลักสิบเนาะปูเลขหก
ไปหลักสิบสามหกกับสิบนี่ละ
ฟันหก ฟันหกอีกไปหลักสิบ
ยาวตลอดเด่น หลักหน่วย ล่างหลักหน่วยบน มันมาผ่านมาหันเนี่ย
ค่ะ
ไปไปเป็นหลักสิบมันโอ้ย
หลักสิบบนได้ตัวใดคะปูหลักสิบบน หลักสิบบน
หลักสิบบนกันนั่นแหละแหละชุ่มวายเนี่ย นี่นี่ลักทิพย์มันชุ่มหนึ่งกันมันมาเข้ากันกับเจ็ดอีกลักลักทิพย์ลักหน่วยก็ไหล
โอ้หลักสิบได้แปด
แปดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
มหากรก็ดีเลยสามสองหกสูตรนี่
อ
สามสอืงหกปูว่าเอาตัวนี้คือมาเป็นลักทิพย์
ม
ตัวนั้นเป็นลักหน่วย โอ้ยยังผ่านบ่ได้ตัว โอ้เสียชุ่มผุนเสียชุ่มลักหน่วยเนาะมันบ่ผิดเสียไหม
ค่ะ
โอ้ ตัวนี้มันสิผิดป้ามันคือไปคนละทางตัวไหนวะออกมามันมาง้อมาตัวนี้คือก็ เจ็ดนี่มาทั้งสิบทั้งหน่วยอีกแล้วเจ็ด ชุดนี่พี่ว่าล่างนี่บ่ท่านผ่านจะเจ็ดหรอกล่าง อยู่ใช้ก็อยู่หันรวด
ค่ะ
แปดกับเก้ารวดแล้วหน่วยล่าง บ่ปิดจักงวดเลยนี่ เท่าอย่างนี้เด้อนี่ ยี่สิบกว่างวดแล้ว นี่ แปดกับเก้าเบิ่งเอาเด้อใครสิเบิ่งก็ได้นี่ หลักหน่วยล่าง
ค่ะปู
ใช้มักตัวใดก็หาใส่รถนี่แปดกับเก้าหลักหน่วยล่าง
ค่ะ
นี่อันตัวนี้ยังบ่ทันผิดนี่บนไปแล้วลักทิพย์เป็นหลักหน่วยแล้ว หลักหน่วยเป็นหลักทิพย์แล้วบน
แม่นบ่ค่ะปู
อืมบ่ทันพลาดเลย
โอ้คือว่าเจ็ดเจ็ดนี่มันไปได้ทั้งสิอันทั้งสิบสิบบนทั้งหน่วยบนเนาะปูเนาะงวดนี้เนาะ
เออเออนี่นะเออคือกับหกนี่แหละนี่โอ้แบบเดียวกันเลย
อืม แสดงว่าขันเฮาซื้อ อันเจ็ดสามเฮาก็ต้องมีสามเจ็ดนำตัวปูสั่น
นะ นั่นแล้วไปสั่นน่ะ
แม่นบ่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าบัดนี้คันให้ประกบคู่แล้วมักตัวใดบัดนี้ปู มีแปดสามแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่เจ็ดสามนี่
ก็มักมีเจ็ดนี่แหละมีเจ็ดกับสามสิบ
มักมีเจ็ดมีสามติดก็สิบ่หนึ่งเจ็ด แปดสามเจ็ดสามอยู่บ่ปู
นี่สั่นตัว จนมันเป็นบ่มีเก้าบันตัวนี่
โอ
โอ้ยมัน้หลายแนวอย่างมันบ่เข้ากันมาเลย
เด็กงวดนี้จับยากบ่ปู
มันบ่เข้ากัน
อืม
ตัวมันนั่นมันก็ถือมาตลอด ห้าห้าเก้า
ค่ะ
มันก็ถือเย็นศูนย์ มันก็ถือมาตลอดเลยห้าเก้า ศูนย์แปดมันถือเวลา
บ่ปู
มาตะบานมาเขา ชุ่มเจ็ดตัวนะ ก็เกี่ยวก็เกี่ยว
อ๋อ
ว่าฉันบ่เขาบ่ซื้อบ่เขาเจ็ดตัวบ่ซื้อเลยมา
ค่ะ อ๋อก็คือชุดบนนี่เขากับชุดเจ็ดตัวมาสามตัวแม่นบ่ค่ะปู
นั่นแหละ
โอ้คือว่าประกบคู่ได้แล้วออกมาเป็นจังซี่เนาะปูเนาะ
มาฉัน
แล้วก็เลขล่างนะคะพี่น้องนี่นะคะเนาะปู ชุดชุดบนนี้มันติดนะคะแปดเจ็ดนะคะ
นี่
สามนี่ติดกับชุดเหล็กบนนะคะเนาะแล้วก็หนึ่งนะคะเนาะ
นี่ นี่ เดี๋ยวมันติดอยู่
ค่ะปูไม่หนูให้เพิ่นเนี่ย
เจ็ดตัว
ชุดเจ็ดตัวติดนะคะเนาะ
นี่ก็ที่เจ็ด
นี่นะคะพี่น้อง ก็คือนะคะชุดบนที่ปูประกบให้นะคะมันติดในนะคะ เจ็ดตัวมาสามตัวนะคะนี่เนาะก็มีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมีแปดนะคะเนาะแล้วก็ปูก็เฮ็ดติดออกมาให้นะคะประกบคู่ออกมาแล้วนะคะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็มีแปดสามเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนะคะเนาะ
สูตรนี้ก็บ่ทันผิด สูตรนี้ก็ได้ทันผิดมันมาเข้าขึ้นเจ็ดตัวอยู่นะ
ค่ะ อันนี้เลขล่างนะคะหลักสิบล่างกับหากับหกนะคะหลักหน่วยก็คือแปดกับเก้านะคะกับประกบกันได้สี่คู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ตัวที่ปูมักสุดๆคือหกเก้านะคะ บนนี้ปูมักตัวใดก็ค่ะปูหนึ่งเจ็ดบ่ค่ะ
หนึ่งเจ็ดจะมาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
กับแปดสาม
โอ้ ปูปูมักแปดสามกับหนึ่งเจ็ดว่าสั่น
ตัวเก้าสามก็ว่าละ <laughs> สองเก้าสาม
เก้าสามปูก็ซื้อคือกัน สองเก้าสามปูก็ซื้อพี่น้องแต่ว่าอันนี้
สองเก้าสามเนี่ย
อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ปูเฮ็ดให้เบิ่งที่พี่น้องว่าที่พี่น้องนะคะเรียกร้องเขามาว่าให้ฉบามาตามนะคะที่ว่าปูอธิบายแล้วแต่ปูบ่ได้ประกบคู่ให้อันนี้คือคือมาให้ปูประกบคู่ให้พี่น้องนะคะอ่าก็เป็นนะคะคนละสูตรเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูก็ว่ามักมักแปดสามหนึ่งเจ็ดแต่ว่าเก้าสามปูก็ซื้อไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเก้าสามปูก็บ่ได้ถิ่มเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในสูตรนี่เนาะค่ะเจ็ดตัวมาสามตัวก็คือเอาง่ายๆพี่น้องนี่เอาเจ็ดตัวนี้ไปประกบกันคือปูอย่างไห้นะคะปูปูอย่างไห้ลักหน่วยบนนี่ก็คือสามกับเจ็ดเนาะพี่น้องสามกับเจ็ดนะคะก็สิมี
สูตรหนึ่งบัวได้ถือใส่อีก สูตรหนึ่ง
แปดสามเก้าสามหนึ่งสามสองสาม นะคะแล้วก็สี่สาม แล้วก็เจ็ดสามแม่นบ่ค่ะพี่น้อง
เนี่ย
บัดนี้ก็
เนี่ยยังให้เลยสามเจ็ด
เฮาเก่าเจ็ดอย่างนะคะเจ็ดเจ็ดอย่างลักหน่วยอีกนะคะอีกตัวหนึ่งที่ปูเด่นหายก็สิมีแปดเจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดอันนี้คือเฮาเอาไปประกบกันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือเอาสามกับเจ็ดไว้หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยบนนะคะแล้วเฮาก็เอาในเจ็ดตัวนี้นะคะไปไปใส่เป็นหลักสิบนะคะเนาะก็คือนะคะ คันไผซื้อเต็มสูตรเนาะค่ะสำหรับชุดบนเนาะพี่น้องโศกหมานแท้แน่นอนนะคะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเลขปูสามแปดแล้วก็เน้นย้ำมาแล้วครับ ถือว่าไก่คงสุดท้ายก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นเราก็มีประกาศจดไว้นะครับหรือว่าแคปหน้าจอหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไป ครับใช้ความพยายามในการรับชมนะครับ ส่วนตัวเลขก็มีเขามีออกมีผิดมีถูกคือสิบ่ว่ากันเพราะฉะนั้นมักชื่นชอบก็ไปเสี่ยงไปฝันบ้างครับ พงษ์พารวยก็ได้นำนำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับหวังว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงกันครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับกับสวัสดีครับ